สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ ไม่ใช่ละ <laughs> ผมก็จะไม่รู้ว่าไอตัวนี้มันมาจากแบบไหนนะแต่ผมเคยเล่น เวชบีด หิวเนื้อ เป้าหมายของเราคือไปหาเนื้อให้ได้ ก็อย่าใช้ได้เนี่ย
ตื้อตื้อ
เออไปแล้ว
อ้าว
ไม่บอกไม่ได้ เพราะเราจะติดลิขสิทธิ์มาหน่อยเถอะ
ไม่รอรอรอฉันด้วย
แต่ถ้ามองจากระยะไกล
ใครกินแตงกวา อันนี้ คือ
เราไปรอด้านบนเด็ก
เออไปรอด้านนั้นมันหมดเลย
โอ้ก็สูงนะเนี่ย นายฉันเหมือนฉัน แทบจะฉันเหมือนเห็นนายด้วยนะ เมื่อกี้ตอนที่ นั่นน่ะเลวัดนะ
เวเลสกี้
ไก่ ที่อยู่เหรอ
อ่ะโอ้เกือบแล้ว เชเลสกี้ชอบอะไรภาคที่สุด
ไก่
โอ้ แล้วเขา แล้วอาวุธติดตัวของเขาคืออะไร
ดาบ ดาบ ดาบของ Roblox
เชลเลส โอ้ยโดนไหม
เชเลสกายเชเลสกี้ไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กัก
เดี๋ยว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 
ยีราฟเตอร์ วัตเจอ ฮะ เดี๋ยวฉันจะพิมพ์คำว่าวัตเตอร์
โอเค let's go
นี่ อุ้ยเวลาพิมพ์เป็นสีเขียวด้วยอ่ะ
ได้ฉันรู้
หน้าไหน
ตา
ไปตรงนู้นเดี๋ยวฉันไปสำรวจด้านล่างก่อน
เชเลสกายเชเลสกี้
เอ้า
ไก่ กุ๊ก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 
แล้วจะไปยังไงอะทีเนี้ย อ๋อ ไปมาเร็วๆไป
เว้ย
มันพูดว่าเฟสบีดเหรอ
<laughs>
Fresh meat. Fresh meat. Fresh meat. Fresh meat.
ไอ้ผมกันเลยอ่ะ
แต่ไม่รู้อ่ะมันต้องขยับด้วยเหรอ
ใช่มันต้องเดินด้วย
ปกติแบบปกติเขาไม่เคยเดินงานไม่ใช่เหรอ
Fresh meat.
บาย
เหมือนเราวิ่งอยู่ในวอลสเค เลย วอลสเค
ตาย ตื้อตื้อตื้อ
เกือบกระโดดไม่ทันนะตอนนั้นอ่ะ จีเนียส
คิวอันนี้คิว
เนื้อ
Fresh meat.
นายรอด้วย อันเดิมไม่ใช่เหรอ นายลองเลือกอันเดิม เป็นอะไร อันไหน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Fresh meat.
ไอ้ฉันเดี๋ยวฉันเช็คควายยัง โอ้ยเช็คแล้ว เอาไป
ตรงหมดตรงหมด
Fresh meat.
ไปเลยนะ
เฮ้ยเราด้วย
เดี๋ยวนะ ใกล้ชนะแล้วนาย
Fresh meat.
หน้าก็น่ากลัวแล้วตัวนี้
Fresh meat. Fresh meat.
แล้วจะพูดหาเฟชบีททำไม
Fresh meat.
อันไหน
Fresh meat.
ชนะแล้ว
Fresh meat.
นายมากดโอ้เฟชบิทพร้อมๆกันไหมแล้วอยู่ในร่างพร้อมกันด้วยแป๊บนึงนายอยากค่ะอยากไหม โอเคหนึ่งสองสาม
Fresh meat.
โอ้
Fresh meat.
อ่ะหนึ่งสองสาม
Fresh meat.
หนึ่งสองสาม
Fresh meat.
อ่ะทางนี้หนึ่งสองสาม
Fresh meat.
หนึ่งสองสาม
Fresh meat.
พอแล้วพอแล้ว
หนึ่งสอง
นาย
ออก ก็ชนะแล้ว นิ่ง